ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการ เลือกและก็ปรับโหมดน้ำมันหนาน้ำมันบางนะครับของ Honda Wave นะครับเวฟหัวฉีดทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เวอร์ชั่นที่ 4 ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับการปรับโหมดน้ำมันนั้นนะครับก็คือการปรับ น้ำมันหนาน้ำมันบางตามสภาพอากาศตามสภาพภูมิประเทศนะครับเพื่อนๆแต่นะครับในคำว่าตามสภาพอากาศตามภูมิประเทศนั้น นะครับก็ยังมีนะครับการปรับจูนอากาศนะครับเพื่อนๆความปรับจูนน้ำมันนะครับเพื่อนะครับความตอบสนองของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับแต่ละคันนะครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนนะครับเพื่อนๆ นะครับ รวมไปจนถึงน้ำมันแต่ละชนิดต้องการนะครับรถต้องการน้ำมันกับอากาศที่ไม่เท่ากันนะครับรถบางคันนะครับ กินน้ำมัน นะครับน้ำมันลงเยอะน้ำมันหนาเราก็ต้องปรับให้มันบางนะครับรถบางคันนะครับกินน้ำมันไม่อิ่มกินไม่พอเราก็จำเป็นจะต้องปรับให้ ส่วนผสมหนาขึ้นนะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกัน กรณีที่ว่าเครื่องยนต์ร้อนเพราะส่วนผสมบางและก็กรณีที่รถวิ่งไม่ออกเพราะส่วนผสมหนามากเกินไปนะครับดังนั้นเราจึงต้องมีวิธีการนะครับ ปรับนะครับปรับ โหมดน้ำมันให้หนาหรือให้บางให้แมทกันกับสภาวะของเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆการปรับโหมดนั้นนะครับก็จะมีตั้งแต่โหมดที่1ถึงโหมดที่4นะครับเพื่อนๆตามความสูงนะครับตามสภาพอากาศนะครับเพื่อนๆลำดับที่1เลยนะครับโหมดที่1นะครับเพื่อนๆนะครับเราก็จะทำการนะครับต่อสายไฟเข้าไปที่
ซึ่งใน
นะครับแจ็คแดงหรือว่าแจ็ค ที่เราใช้เรียกดูโค้ดแล้วก็ลบโค้ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับแจ็คแดงนะ ต่อสายพ่วงเข้าไปนะครับคู่ด้านซ้ายนะครับบนล่างนะครับเพื่อนๆลำดับที่2นะครับ บิดคันเร่งให้สุดแช่ไว้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับให้ทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจให้รอนะครับ จังหวะที่ไฟ Engine Code กระพริบถี่ๆนะครับพอไฟ Engine Code กระพริบถี่ๆให้เพื่อนๆยกคันเร่งนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นรอ3วินาทีเพื่อที่จะดูว่าระบบจะแจ้งเตือนเป็นโหมดที่1หรือไม่นะครับเพื่อนๆการที่รถโชว์ขึ้นมาเป็นโหมดที่1ก็คือไฟจะกระพริบ1ครั้งแล้วก็เว้นไปประมาณ2วินาทีแล้วก็จะโชว์ขึ้นมาอีก1ครั้งจะวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆทีนี้เราก็เข้ามาสู่หน้างานของจริงนะครับอันดับแรกเลยให้เพื่อนๆบิดคันเร่งแช่ไว้นะครับเพื่อนๆแจ็คแดงต่อไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ บิดคันเร่งแช่ไว้เปิดสวิตช์กุญแจรอไฟกระพริบทีๆนะครับพอไฟกระพริบทีๆยกคันเร่งครับ รอ3วิครับ ทีนี้ไฟก็จะโชว์ขึ้นมา1ครั้งเป็นโหมดที่1นะครับ เว้นไปนะครับ ก็โชว์ขึ้นมา1ครั้งนะครับ ก็เป็นโหมดที่1นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการปรับโหมดที่1สำเร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อน ทีนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่การปรับโหมดที่2นะครับ โหมดที่1จะเป็นโหมดที่น้ำมันหนานะครับเพื่อนๆโหมดที่2ก็จะบางลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ต่อสายเรียกดูโค้ดเข้าไปนะครับ คู่ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนบิดคันเร่งให้สุดแช่ไว้ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อไฟกระพริบเร็วๆนะครับ ถี่ๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆยกคันเร่งลงไปแล้วก็บิดขึ้นมา แล้วก็ยกคันเร่งลงไป1ครั้งนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็รอดูไฟกระพริบช้าๆนะครับ กระพริบ2ครั้งนะครับ เว้นช่องว่าง 1-2 วิแล้วก็จะโชว์ขึ้นมาอีก2ครั้งนะครับ เว้นไป2วินะครับ แล้วก็จะโชว์ขึ้นมาอีก2ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นโหมดที่2นะครับ เราได้ทำสำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทีนี้เราก็เข้ามาสู่หน้างานของจริงนะครับ ในการปรับโหมดที่2อันดับแรกบิดคันเร่งแช่ไว้ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อนๆรอไฟกระพริบนะครับ พอไฟกระพริบปั๊บนะครับ ยกคันเร่งลงไป1ครั้ง บิด1ครั้ง แล้วก็ยกลงไปนะครับเพื่อนๆก็เป็นโหมดที่2นะครับเพื่อนๆรอดูนะครับ3วินะครับ1 2เว้นไป1 2นะครับ เว้นไปนะครับ นี่ก็คือการปรับโหมดที่2สำเร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับทีนี้ก็เข้ามาสู่การปรับโหมดที่3นะครับ โหมดที่1หนา โหมดที่2บางลงมาอีก โหมดที่3ยิ่งบางลงไปอีกนะครับเพื่อนๆก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ต่อสายเรียกดูโค้ดเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ คู่ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นบิดคันเร่งแช่ไว้นะครับเพื่อนบิดจนสุดนะ บิดคันเร่งแช่ไว้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ลำดับที่4เมื่อไฟกระพริบทีๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆยกคันเร่งลงไป บิดขึ้นมายกลงไป บิดขึ้นมายกลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับ อีก2ครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ จากนั้นนะครับก็รอดูไฟกระพริบช้าๆเป็นจังหวะนะครับ กระพริบ3ครั้งทีๆต่อกัน แล้วก็เว้นช่องว่างนะครับ2วิแล้วก็จะกระพริบอีก3ครั้ง แล้วก็เว้นช่องว่างจะวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาสู่การปรับตั้งโหมดที่3หน้างานของจริงนะครับเพื่อนๆบิดคันเร่งแช่ไว้นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ รอไฟกระพริบถี่ๆนะครับเพื่อนๆ1แล้วนะครับเบา2นะครับเพื่อนๆแล้วก็บิดครั้งที่3นะครับเพื่อนๆก็นะครับรอดูนะครับจะกระพริบ3ครั้งไหมนะครับ1 2 3เว้นไปครับ1นี่ปิดสวิตช์กุญแจก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆอ๋อสำเร็จแล้วนะครับโหมดที่3นะครับหลังจากที่ได้ทำการปรับโหมดที่3ไปเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ก็เข้ามาสู่การปรับโหมดที่4ก็คือโหมดที่บางที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับลำดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็ต่อสายเรียกดูโค้ดเหมือนเดิมนะครับลำดับที่2ก็บิดคันเร่งจนสุดแช่ไว้นะครับลำดับที่3เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อนๆลำดับที่4นะครับเพื่อนๆเมื่อไฟรูปเครื่องนะครับสีส้มที่เรือนไมล์กระพริบทีๆนะครับให้รีบผ่อนคันเร่งลงนะครับแล้วก็ บิดแล้วก็ผ่อนบิดแล้วก็ผ่อนบิดแล้วก็ผ่อนนะครับจำนวน3ครั้งนะครับหลังจากนั้นรอดู รอ3วินาทีนะครับเพื่อนๆนะครับจากนั้นรอดูนะครับว่า ไฟสถานะจะแจ้งขึ้นมาเป็นโหมดที่4หรือไม่โดยนะครับไฟจะกระพริบ4ครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็เว้นวรรคไปแล้วก็ขึ้นมาอีก4ครั้งนะครับถือว่าเป็นการปรับโหมดที่4สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทีนี้เราก็เข้ามาสู่หน้างานของจริงกันนะครับเพื่อนๆลำดับแรกก็บิดคันเร่งแช่ไว้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับรอไฟกระพริบเร็วๆนะครับเมื่อไหร่ไฟกระพริบเร็วๆยกคันเร่งครับบิด1ครับบิด2ครับ บิด3ครับ เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยเพราะว่าครั้งแรกเราบิดแช่ไว้แล้วนะครับก็รวมกันเป็น4ครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็สังเกตไฟจะกระพริบ1 2 3 4แล้วก็เว้นวรรคไป1 2 3 4แล้วก็เว้นวรรคไปนะครับเพื่อนๆก็เป็นอันสำเร็จสำหรับการปรับโหมดที่4นะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากกลับไปเป็นโหมดที่1นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยาก ปรับกลับไปเป็นโหมดที่1นะครับวิธีการปรับก็ง่ายๆนะครับก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูนะครับในขั้นตอนที่1นะครับเพื่อนๆก็คือให้เพื่อนๆเปิดสวิตช์ ให้เพื่อนๆบิดคันเร่งจนสุดแช่ไว้นะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการเปิดสวิตช์กุญแจรอไฟกระพริบช้าๆนะครับแล้วก็ยกคันเร่งก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับการกลับไปที่โหมดที่1นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับเพื่อนๆว่า โดยปกติแล้วรถของเรานะครับเพื่อนๆนะครับตั้งแต่ไม่ว่าตั้งแต่เวอร์ชันที่4หรอกนะครับรถหัวฉีดทุกรุ่นทุกค่ายนะครับเพื่อนๆจะมีการปรับโหมดน้ำมันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเวลาเราขับไปนะครับบางทีขับไปฝนตก รถก็จะทำการปรับโหมดเองนะครับบางทีขับไปเจออากาศร้อนๆหรือว่าหน้าหนาวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไปนะครับอุณหภูมิความชื้นแรงดันความกดอากาศที่แตกต่างกันออกไประดับ ระดับการปรับโหมดของตัวรถเขาก็จะปรับให้เราเองอัตโนมัติเพื่อให้เราสามารถขับขี่ได้อย่างราบเรียบนะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่วายนะครับยังมีบางเคสบางกรณีนะครับเพื่อนๆที่ นะครับรถติดปัญหานะครับคล้ายๆกับว่ารถปรับโหมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่พอสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปรถไม่ยอมปรับโหมดกลับมานะครับเพื่อนๆทำให้รถเร่งไม่ขึ้น นะครับเพื่อนๆเร่งไม่ขึ้นนะครับอาจจะเป็นน้ำมันหนาหรือน้ำมันบางก็ว่ากันไปนะครับเราจึงจำเป็นจะต้องทำการปรับโหมดน้ำมันใหม่ถ้ารถปรับโหมดได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้า ในรุ่นที่ปรับโหมดไม่ได้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทำการรีเซ็ตลิ้นเร่งใหม่นะครับก็อย่างที่บอกไว้ถ้าจะรีเซ็ตลิ้นเร่งนะครับปั๊มติ๊กต้องดีแรงดันปั๊มต้องชัวร์นะครับเพื่อนๆ